สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้มาเล่าสู่ฟังนะจ๊ะช่องบ้านสวนลุงมนช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปวิดีโออะไรเลย แต่ว่าจะมาเล่าถึงความน่ารักของน้องบอยศิริชัยกับน้องแอนอรดีนะจ๊ะเพราะว่าคายากอยู่ช่วงนี้ก็เพราะว่ามัวแต่คาเบิ่งสองคนนี้นะจ้าติดหมอลำแล้วจ้าช่วงนี้ ก็ติดตามทุกช่องทางการไลฟ์สดกลุ่มเปิดกลุ่มปิดซื้อบัตรทุกช็อต ก็คือน่ารักอีหลีนะจ๊ะพี่น้อง เป็นธรรมชาติน่ารักจริงใจกับแฟนคลับ ก็คนไหนที่ไม่เคยชมก็เข้าไปชมดูนะจ๊ะ มันจะเป็นการผ่อนคลายตะมุตะมิน่ารักอมยิ้มอยู่คนเดียวก็มีจ้ะ ก็เลยมาเล่าให้พี่น้องฟังนะจ้าน้องแอนอรดีกับน้องบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยน่ารักอีหลีเด้อจ้า สวัสดีจ้า